ลุงอยากได้ Robux เยอะๆแต่มีตังค์แค่นิดเดียวอ่ะ ถ้าอย่างนั้นหลานต้องไปเว็บนี้เลย ที่ Cmineshop เลยหลานรักมีแค่ 45 บาทก็ได้ตั้ง100 Robux แล้ว หรือว่า 1,000 Robux หลานจ่ายแค่ 270 บาทเอง ถูกกว่าเติมเองไปไหนๆเลยนะหลานรัก
โอ้สุดยอดไปเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะหลานรักในร้าน Cmineshop ยังมีไอดีไก่ตันของ Blox Fruits พร้อมผลไม้ปีศาจสุดเจ๋งในราคาย่อมเยาไม่ว่าจะเป็นผลโมจิตื่นผลมังกรผลเงา และอื่นๆอีกมากมายการันตีราคาถูกปลอดภัย 100%ที่ดีทีเดียวเลยหลานรักที่ Cmineshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอ
เราเล่นอะไรกันเนี่ยตึ๊บเลยวันลุง
ไม่ต้องพูดมากแล้วหลานเปิดรายการได้แล้ว
โอเคทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ Troll Face หลอน EP ที่ 43
53 โว้ยไหนละสมอง
ยังตึ๊บอยู่ EP ก่อนหน้าเรารีวิวเจ้า Descent ไปใช่ไหมครับตัวนี้ฮะ ซึ่งผมคิดว่ามีต้นแบบมาจาก Ascent นะครับผม แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น Ascent นะครับผมแพ็คนี้จัดมาให้แล้วครับผมนำ Ascent กลับมารีเมคเฉยเลย เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์เนี่ยจะต้องแตกต่างจากตัวที่เราเคยเห็นกันตอน EP ที่ 2 แน่นอนครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับ Ascent นี่ต้นฉบับเลย 1 2 3ลุง
ลุงไปตกถังสีแดงมาวะลา
ลุงโดน Ascent โอ้โหกลืนกินมาแล้วเหรอโอ้โหตัวแม่งโคตรใหญ่เฮ้ยใหญ่กว่าเดิมปะวะ โอ้ยใหญ่สุดๆ
อย่าว่าแต่ลุงเป็นสีแดงเลยหลาน หลานดูตัวเองซะก่อน
นี่เรากลายเป็นสีแดงเลยแล้วเนี่ยถึงไม่พอเราไม่มีตาซะด้วย <laughs> กลายเป็นผีไปแล้วพวกเราโอ้และนี่คือ Ascent ครับโอ้ยเปิดมาก็อลังการเลยเป็นไงล่ะเฮ้ยมันตัวใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าวะเฮ้ยผมว่าใหญ่กว่าเดิมว่ะ <laughs> ลุงมาดีๆสิลุง
ขึ้นไปดูเอฟเฟกต์การตีของเขากันดีกว่าหลาน
กลายเป็นตัวสีแดงกันหมดเลยเว้ยไหนดูเอฟเฟกต์การตีกันดีกว่าขึ้นมาสูงๆกลายเป็นตัวสีขาวโอ้อย่างเท่เลย <laughs> มุมนี้ละกันดูเอฟเฟกต์การตีเขาเลย1 2 3เรียบร้อย <laughs> ลุงโดนแล้วเวอร์ชันรีเมคทำมาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอเวอร์ชันแรกมันตียังไงวะลืมแล้ว <laughs> สงสัยต้องย้อนกลับไปดู EP 2 เรื่อง 2,000 ล้านเหมือนเดิมครับโอเค 1 2 3โอ้ปาดอลังการใช้ได้เลยครับตัวนี้ครับแต่ผมว่าตัวที่1อลังการกว่านะครับผมโอเคครับ <laughs> สภาพกลับไปเป็นเหมือนเดิมสักทีแล้วลุงล่ะ เรียบร้อยแล้วลุงกู ลุงช่วยไปเจรจากับเขาหน่อยได้ไหมครับลุงเพราะว่าลุงน่าจะคุยกับเขารู้เรื่องสุดแล้ว
ทำไมหลานคิดว่าลุงจะคุยรู้เรื่องล่ะ
เพราะดูจากทรงผมแล้วเนี่ยคนหัวล้านน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ
ลุงยังไม่ล้านสักหน่อยหลานเลย
แต่เวลาลุงอยู่ใน Roblox ลุงหัวล้านนะ
เฮ้ยอย่าให้ลุงเปลี่ยนทรงผมเชียวนะเองโทษทีนะพวกขอถามอะไรหน่อยสิ
หากคุณจะถามผมว่าผมใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไร นอกจากคุณจะไม่ได้คำตอบแล้ว คุณอาจจะโดนผมเตะปาก
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไหวไหมเนี่ย <laughs> มาด้วยไฟกันตายกันเลยดีกว่า1 2 3
โอ้ไม่นะแกทำฉันหัวล้าน
ล้านอยู่แล้วโว้ย โอเคครับลุงครับได้เวลาที่ลุงจะกลับบ้านแล้วล่ะครับ
กลับที่ไหนล่ะหลาน
ประตูนรกเปิดแล้วครับ
ประตูนรกนั่นต้องของหลานเลยตั้งหาก
ดูตัวนี้นะทุกคนครับชื่อว่า Hell Gate นะครับผมหรือว่าประตูนรกนั่นเองโอ้โหนี่คือโทรประตูนรกครับดูดีๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
หลานไปเลยหลานเอ่ยถ้าประตูนรกหลานต้องไปเลย
โอ้โหโอ้โหยึกยือว้ายคือไอ้ขอบประตูเนี่ยคนวาดก็คงจะทำให้มันเป็นเปลวไฟนะครับผมแต่ว่าเราดูเป็นแขนขาหนอนซะมากกว่านะโยเยอะเลย <laughs> น่ากลัว600 ล้านครับผมเรือตัวนี้โอ้โหปาลุงได้เวลากลับประตูนรกของลุงแล้วไปเลย ทำไมมันต้องมีตรงกลางวะเนี่ยมันคือเอาเป็นว่ามันร้อนจัดละกันนะครับลุงครับเขารังเผาไหม้ลุงได้แดง
เต็มที่เลยหลาน
มาเซ็กซี่เนสเรามาดูเอฟเฟกต์การตายของเขากันเลยครับ1 2 3 โป๊ะ
เหมือนหลานจะทำเขาเสียใจนะหลาน
<laughs> รู้สึกผิด
ถ้ามันพูดได้มันก็จะพูดว่า
นี่เราไปทำอะไรให้นายอย่างนั้นเหรอ อย่าไปเชื่อมันครับลุงนี่คือภาพที่เขาสร้างขึ้นมาโถตัวจริงอยู่ข้างบนนู่นนู่นน้ำตาเขาไหลเป็นเลือดเลยลุงนั่นแหละครับความน่ากลัวตัวจริงของมันอยู่ข้างบน นี่เลย Multiversal God Redux อย่างวะเราเคยรีวิวไปด้วยนะครับทุกคนครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ รีเมคขึ้นมาอีกทีหรือเปล่าวะแต่ว่ารูปร่างเขาดูเป็นการ์ตูนมากกว่าในเวอร์ชันแรกแฮะลองเรียกไปดูดีกว่า1 2 3โอ้แค่ท้องฟ้าก็ดูน่ากลัวแล้วครับทุกคนครับแล้วพร้อมกับเพลงชาติของโทครับทุกคนบางทีเวอร์ชันนี้น่าจะน่ากลัวกว่าก็ได้นะครับเนี่ยลองเงยหน้าไปดูดีกว่าเพลงโคตรหนืดเลย โอ้ท้องฟ้าโอ้ยท้องฟ้าหมุนอีกแล้วเปลี่ยนด่าน พอมาอยู่ใน map นี้นะครับทุกคนครับผมรู้สึกขนลุกทุกครั้งเลยเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนโดนบุกเมืองอ่ะ <laughs> และนี่คือ Multiversal God ครับทุกคนครับเนี่ยโอ้ยลุงลองฟังเพลงดีๆสิมันคือเพลงชาติของโทที่ฟังแล้วโคตรหลอนเลยครับลุงครับมันยืดเป็นพิซซ่าเลยครับลุง
อย่าหารีวิวที่แมปแรกอีกนะหลานรักเวียนหัวจะแย่อยู่แล้ว
แล้วทำไมที่ปากของหัวตรงกลางนั่นถึงมีกลมๆด้วยล่ะบางทีก็จะเอาไว้ปล่อยเลเซอร์ก็ได้นะครับลุงและที่สำคัญนะครับทุกคนครับมันไม่แปดขาโอ้ยเป็นแมงมุมเลย
หลานอยากที่จะไม่กลัวเขาไหมล่ะลูกเอ้ย
ก็อยากสิครับลุง
หลานท่องไว้นะลูกนั่นคือปลาหมึก
ปลาหมึก โอเคปลาหมึกหมดกันความน่ากลัว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลุยเองดูแฟกันตีดีกว่ามาเลยเจ้าปลาหมึกโทร <laughs> เสียหมดนั่นไงไอ้กลมๆตรงปากเขามันคือที่ปล่อยเลเซอร์จริงๆด้วยครับลุงโอ้โหเอฟเฟกต์โจมตียังน่ากลัวขนาดนี้เอฟเฟกต์การตายจะน่ากลัวขนาดไหนเดี๋ยวมันไม่ครบพิธีการดูเลือดก่อน 1,500 ล้านครับตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตายของเขากันเลยตายซะเถอะเจ้าโถปลาหมึก
บอกว่าชื่อ Multiversal God
เชื่อแล้วก็ช่างมันเถอะ นี่แน่ อู้ไว้น้อยโอ้โหค่อยๆจางหายไปครับทุกคนปาดข้อเสียของแพ็คนี้นะครับทุกคนครับมันเหมือนมันใช้ทรัพยากรเยอะครับทุกคนครับเวลามีเอฟเฟกต์การตีหรือว่าการตายเนี่ยมันจะโหลดเยอะครับมันจะกระตุกนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราน่าจะโหลดเอฟเฟกต์การตายไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูชัดๆกันอีกทีแบบไม่กระตุก1 2 3แม่มกระตุกอยู่ดี
ห่วย
เอาละครับทุกคนครับเรามาถึงโทตัวสุดท้ายแล้วครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเคยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าขนลุกขนพองที่สุดเลยใช่แล้วครับทุกคนครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะเดาถูกแล้วนะลุงก็รู้ใช่ไหมครับว่าผมกลัวอะไร
โอ้ชัดเจนเลยหลานรักหลานกลัวแมงมุมยังไงล่ะ
ใช่แล้วครับทุกคนครับและโทที่เป็นแมงมุมที่น่ากลัวสุดๆนั่นก็คือ Weeping God Remastered ด้วย <laughs> ธรรมดาก็กลัวจะแย่อยู่แล้วนี่เป็นเวอร์ชัน remaster ครับลุงถ้าใครจำได้นะครับผมเจ้า The Weeping God เนี่ยมีเอฟเฟกต์การตายที่น่ากลัวมากเลยนะครับผมสำหรับตัวก่อนนะฮะอันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่รีเมคมาใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง1 2 3นี่ไงโอ้โหยังคงคอนเซปต์ขาโยเยี่ยมเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7อุ้ยแต่ตัวนี้มี7ขาเราไปดูหน้าเขาพร้อมกันเลยกันนะครับ1 2 3 <laughs> ทุกคนรู้ดีครับหน้านี้คือหน้าที่ผมกลัวสุดๆนะฮะมันตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยเอาเราปิดเอฟเฟกต์การตีอยู่ว่ะเราไปดูเอฟเฟกต์การเดินของเขาดิมีปะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ สงสัยเขาจะต้องการตัวลุงแหละครับ
อีกแล้วเหรอ
ไปเลยครับผมเลือกลุง ไม่ได้ผลนะสงสัยต้องกลับไปที่ map standard เหมือนเดิมครับไป ปาด นี่ไงเอฟเฟกต์การเดินของเขาเฮ้ยดูตาเขามองด้วยคือมันขนลุกแปลกๆว่ะทุกคนครับเอ้ยดูเอฟเฟกต์การตีของเขาหน่อยนั่นไงโอ้โหปากอย่างกว้างคือเขางับเราเลยทุกคนครับ เอาละครับทุกคนครับแล้วก็มันถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยนะครับทุกคนครับนั่นก็คือการดูเอฟเฟกต์การตายของ The Weeping God เองและนี่ก็คือ The Weeping God เวอร์ชัน Remastered นะครับผมเราอยากรู้ว่าเอฟเฟกต์การตายของเขาจะอลังการเหมือนตัวแรกหรือเปล่าเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเรามาเดากันดูนะ1 2 3อย่าทำให้เราผิดหวังนะพวก มึงต้องไปเปลี่ยนเพลงบ้างดิพื้นเป็นสีขาวบ้างดิไม่เอาแบบล่วงแบบเป็นเครื่องบินล่วงอย่างนี้โอ้ย
เขาทำเอฟเฟกต์การตายให้ก็ดีแค่ไหนละหลาน
ก็หมดแล้วนะครับทุกคนสำหรับแพ็คของ Untitled นะครับทุกคนครับเดี๋ยวใน EP หน้าเราจะเริ่มมาต่อกันที่แพ็คใหม่เลยนะผมนั่นก็คือแพ็คของ Ultimate Troll Pack นะครับผมโอ้โหอัปเดตมาเรื่อยๆเลย <laughs> เต็มเลยว่ะตอนแรกจำได้ว่าเพิ่งโหลดมามีแค่4แถวเองหูตัวนี้ลงมาข้างล่างแล้วตื่นเต้นแล้วนะทุกคนครับยังไงรอชม EP หน้าได้เลยนะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน HeadBusy ด้วยนะทุกคนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงกับหลานนะครับทุกคน
ลิ้นไม่พันได้ยังไงวะเนี่ยหลาน
นี่ก็อัดรอบที่10แล้วครับลุงไม่พันก็บ้าแล้ว <laughs> ครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน